โรงน้ำดื่มทิพย์รดานะครับ
มาเกี่ยวเอวใช่นะมาเกี่ยวเอวใช่นะ
ทีมงานสาวสาวสาว
สี่สาว
สี่สาว
บ้า บ้า
บัดนี้ เฮาสิเริ่มงานนี่ เฮาต้องมีการ เฮ็ดหยังก่อนเริ่มแรกครับ
เรามาถึงก็ทำความสะอาดก่อน
ทำความสะอาดเนาะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก่อน
เตรียมของนี่เนาะ ก่อน ก่อนทำงาน แต่งชุด ใส่ชุด
บัดที่นี่เฮาไปแต่งชุด แบบใดแต่งแบบนี้บ่หรือไปแต่งอยู่หม้องไหนเนาะ
แต่ง
ไปแต่งห้องแต่งโต้เลย
แต่งอยู่ห้อง ของปีโอ้ของปี ของแต่งตัวคุณดาวว่าก็บ่ดี ปากแดงแรงนี่ มีชีวิตชีวา
เอาเลยครับห้องแต่งตัว้
โอ
ห้องแต่งตัว
เลย เด็ดคนกินข่าวก่อน
ลงมากันนะ ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวนี่มีผ้าปิดแต่งตัวพร้อมแม่นบ่นี่ลองปิดเบิ่งนะครับลองปิดเบิ่งแหน่
แม่จ้า ไปแล้วค่ะ
โอ้ นั่นโอ้ยลืมมันแนะนำตัวกันเด้อล่ะเนาะ
แม่จ้า
อันนี้คนสวยชื่อหยังครับคนสวยชื่อหยังนี่
ซื้อนางรำพรหมาค่ะ
โอ้นางลำผมมาเนาะ อัน
ซื้อเมลี่จ้า
จ้าจ้าหรือครับ
ครับครับครับโอ้ยเนาะลงแล้ว
จ้าก็จ้า
เดี๋ยวพ่อไปจ้า
ซื้อเป็นแก้วค่ะ
แว่นแก้ว
พิชยาหรือแอลนะจ๊ะ
อ๋อ นะมีแต่พวงงามเลยว่ะ
นี่คือสุดเต็มโต สวย
มีแต่พวงงามเนาะ
เอาผู้ใดคำของผลิต
บัดที่นี่ผู้ใด เฮ็ดตำแหน่งใดแหน่มื้อนี้
มือนี้แว่น เริ่มก่อนที่ล่ะ
มื่อนี้หนูเฮ็ดอยู่ห้องผลิตค่ะ
ต่อไปผู้ใดเอาแอว
ล้างจ้าวันนี้
จุดล้าง
อยู่ห้องซีนจ้า
จ้าหรือครับ
ครับครับห้องซีนครับ
สองอย่าง อยู่หลังค่ะ
โอ้
อยู่หลังอะไรคะ หลัง ล้างถัง
เซนเตอร์แบ็กบ่เซนเตอร์แบ็กบ่
ค่ะ
เคลียร์บอลอย่างเดียวเลยเนาะ
ล้างถังค่ะ
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะตามไปเบิ่งในการ จุดต่างๆนะครับต่อไปโอเคให้ ทีมงานไปเตรียมตัวกัน ขั้นตอนการล้าง อันมื้อนี้สิเฮ็ดหยังครับ
ล้างถังค่ะ
ล้างถังบ่
ค่ะ ภายนอกภายในภายนอกค่ะ
ล้างถังภายนอก
ค่ะ
การล้างถังนี่เฮา เฮ็ดจังใดแหน่
ได้น้ำยาสไลด์ค่ะ
อ๋อ สไลด์แล้วก็มาหูหูหูถังสิเนาะ
จ้า
หูให้มันหูหูถังทำไมเหรอ
ให้มันเกลี้ยงค่ะให้มันเกลี้ยงให้มันสะอาด
อ๋อ
ค่ะ
นี่เฮาเฮ็ดจังซี่ล้างถังประจำเลยเนาะ
ค่ะ
เฮาบ่มีว่าสิเอาแบบว่าถังกลับมากรอกน้ำไปเลยเนาะเฮาต้องทำการล้างก่อนสุถัง
ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน
นี่นะครับ ล้างถังก็แต่งตัวเรียบร้อยขนาดมื้อนี้ ซุมื้อบ่รู้แต่งตัวเรียบร้อยบ่
เรียบร้อยซุมื้อ
เรียบร้อยซุมื้อเนาะ อ๋อ นี่ละ นี่ละ ได้มาตรฐาน
จ้า
โอ้ ใช้เวลาล้างถัง โอเค ร้อนยัง บัดนี้ต่อไปเฮ็ดไหนครับ ต่อไป ล้างแล้วเฮ็ด สะอาดแล้วเฮ็ดไหนบัดนี้
สะอาด
ล้าง
จ้า ใส่น้ำสะอาด
น้ำสะอาดเฮานี่ ล้างแล้วภายนอก โอเค ต่อไปเฮ็ดไหนต่อครับ
ล้างภายในค่ะ
ล้างภายใน อ้าว ใครเป็นคนล้างภายใน
อ้าว แล้วล้างภายใน
ต่อไปเฮาสิล้างภายในเนาะ เจ๊ แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ เจ๊แอลจ้า
เจ๊แอลเนาะ นี่เฮาสิเฮ็ดหยังครับ
อันนี้คือล้างภายในค่ะ
ล้างภายใน เอา
ล้างเฮาก็สิควักทรายก่อน
เดี๋ยวขอเบิ่งแหน่ มันเป็นแนวใด มันเป็นแบบใด เอาขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ โอ้ เป็นแบบนี้บ่ เฮาใช้เฮ็ดหยังนี่
ใส่ขัดภายใน
ขัดภายในเนาะ อ๋อ มันมีปั๊มเนาะ ตัวนี้มันมีปั๊มอัดฉีดแรงดัน
ค่ะ
อัดเข้าไปเนาะ บัดนี้เฮาเฮ็ด บัดนี้
ควักทรายขึ้นแล้วเฮาก็ยิงเหยียบปั๊ม
อ๋อ พู้นนะ
เฮาก็มาเบิ่งว่ามันมีตะไคร่น้ำบ่
นี่การล้าง
มีหลาย เฮาก็แยกออกล้างอีกเทื่อนึง
หมุนยิงให้สะอาดเนาะข้างในบัดนี้
เฮาก็ปั่นเบิ่งจนมันสะอาดก่อน แล้วก็มาล้างน้ำเปล่า
อ๋อ ถ้าเกิดเฮาล้างแล้ว แล้วเห็นว่ามันยังมีคราบสกปรกอยู่ เฮาเฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้
ถ้ามันปั่นบ่ออก เฮาก็ใส่แปรงซอย
อ๋อ ใส่แปรงนำเนาะ เฮามีหลายขั้นตอนเนาะในการตรวจสอบ
แม่น เฮาตรวจสอบตะขาบคราบตะไคร่น้ำได้ ค่ะมีขนาดเฮานี่ก็เป็นล้างภายใน
บัดนี้ ล้างภายใน
น้ำที่ใส่ล้างก็เป็นน้ำ RO
น้ำ RO น้ำดื่มเฮานี่เห็นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เวลาเฮาล้างเฮาก็เบิ่งจนเกลี้ยง ค่อยๆล้างค่อยๆเบิ่ง
ก่อนสิผ่านมาฮอดหม่องนี้มีน้ำตัวนี้ก็ฆ่าเชื้อมาพร้อมแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ฆ่าเชื้อ UV นำเนาะ
ผ่าน UV มาพร้อม
ผ่าน UV มา
ค่ะ
ล้างจนมันเกลี้ยงบัดนี้
ล้างเกลี้ยงแล้ว
พอล้างเกลี้ยงแล้วเฮาเฮ็ดจังไดต่อครับ
เบิ่งว่ามันเกลี้ยงดีพอหรือยัง
บัดนี้
เฮาก็ส่งเข้าห้องผลิตเลย
อ๋อนี่ห้องผลิตเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งจุดผลิตกันต่อขอบคุณครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการกรอกและบรรจุน้ำดื่ม
สวัสดีครับแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะแว่นแก้วค่ะ
เสียงนี่เนาะแว่นแก้วค่ะนะ อันนี้เฮ็ดหยังครับผม
มื้อนี้เป็นผู้ผลิตน้ำค่ะมื้อนี้เป็นผลิตน้ำ
ผลิตอ๋อนี่ต้องแต่งตัวแบบนี้เนาะ
แม่นค่ะ
มีหมวกผ้าปิดปากปิดจมูกเสื้อเอี้ยมรองเท้าบูท
ค่ะ
ครับก่อนที่เข้าไปห้องบรรจุเฮาต้องเฮ็ดหยังไงแน่ครับผม
ก่อนสิเข้าไปคือต้องล้างมือนะคะล้างให้สะอาด ล้างน้ำยาก่อนเข้าห้องผลิต
มีน้ำยาล้างมือพร้อมเนาะ
แม่นค่ะเสร็จแล้วก็ถูเช็ดให้มันสะอาดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาล้างน้ำที่ใส่คลอรีนไว้สำหรับสิ่งที่เราเหยียบข้างนอกสิแม่
อ๋อเอา น้ำคลอรีนนี่ เอาไว้เฮ็ดหยังครับฆ่าเชื้อบ่
ฆ่าเชื้อก่อนเข้าห้องผลิตค่ะเพราะว่า
อ๋อฆ่าเชื้อรองเท้าบูทก่อนเนาะ
เราออกไปข้างนอกเราบ่รู้เหยียบหยังเราเลยต้องมาล้างทำความสะอาดเมื่อเข้าห้องค่ะ
อ๋อ นี่เข้าห้อง อ๋อ โอ้เขาห้ามบุคคลภายนอกเขาบ่ได้แล้วเนาะเอ้าก็ส่องเบิ่งข้างๆเอานะครับเด้อ นี่ครับ ห้อง บรรจุน้ำ ซึ่งได้ถังมาจากการล้างเมื่อกี้นี้มาแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นการบรรจุนะครับ กรอก โดย สาวสวยแว่นแก้วของเฮาทำการบรรจุนะครับเอาเลยครับเริ่มเลยครับ กรอกเลยครับกรอกเลย อ๋อครับ กรอกน้ำเด้ออย่ากรอกเลยกรอกน้ำกรอกน้ำ ในห้องบรรจุของเฮาก็สิมีการดักกรอง โดยใส่กรองดักอีกเทื่อนึงนะครับ โดยน้ำที่กรอกก็คือเป็นน้ำ RO ผ่านการกรองมาแล้ว ผ่าน UV เฮาใส่ทั้ง2หลอดเลยนะครับ ผ่านเข้ามาหาการกรอกน้ำถัง นะครับในห้องบรรจุเฮาก็สิมีการน้ำถ้วย น้ำถังนะครับ การกรอกแล้วต่อไป กรอกแล้วแล้วเฮาก็สิส่งไป สู่การ บรรจุซีล นะครับข้อขวด สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้าหรือครับ
ครับ ครับ
ชื่อหยังครับผม
ชื่อเมลี่ครับ
โอ้ เมลี่เนาะ บัดนี้เฮาเฮ็ดหยังครับนี่
ซีลคอขวด
ซีลคอขวด อธิบายให้ฟังแหน่ เฮ็ดจั่งใด
พอเขาผลิตกรองน้ำจากฝ่ายผลิตมา เขาสิส่งมาห้องซีล แต่ทีนี้เฮาก็ทำการซีลคอถัง
ใส่แคปซูลลงไปเพื่อป้องกันบ่ให้มีการเปิดฝาเปิดหยังกันมดแมลงเข้าไปได้เนาะ
แม่นจ้า อันนี้เป็นได
ใส่ไดร้อนเป่าซีล ซีลเสร็จแล้วทำการเลื่อนกันไป เพื่อที่จะจัดเตรียมไว้จัดจำหน่ายต่อไปนะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนการบรรจุ และการล้างถังเรียบร้อยส่ำนี้เนาะ ส่วนในการบรรจุผลิตภัณฑ์ต่อไป เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ โอเค
ขอบคุณครับ